อันนี้จอยจริงๆจังหน่อยก็ได้
มันจอบเอาอันนั้นสไลด์โพดคือไดดอกอย่าเละอยู่ดอก
คนใหม่มาเลือก เออไป ห้ามหายนะอันนี้คือใช้ตลอดนะเพราะมันต้องชงโอวัลตินด้วย
จะมีย่ามไหมอะ
ไหม
กระเป๋าสีดำกระเป๋าไม่สอบถุงเลยอะอะไรคือสวม
อยู่บ้าน
ไม่ครับวางด้วยกันแล้วก็หายไป
บางอยู่นี่หรือบางอยู่บ้าน อ่าไม่มีย่ามใส่บาตรนินจะต้องเอาบาตรแบบนี้แหละแต่มันต้องมีฝาปิดนี่จะเป็นแบบนี้ เออที่ใส่บาตรด้วยที่ใส่ย่ามเหมือนกันย่ามใส่บาตร ใครไม่มีไปหาแบบนี้มา ไอ้พวกมูนี่แหละ
ใส่
คิด
ขาหนาแบบนี้ครับขาที่ตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อเนนก๊อฟครับ
สวัสดีครับผมสามเณรโยธินสันจรไฟ
ผมชื่อสามเณรที่พากรจันทเจีย
ชื่อจารุเดชครับ
เนนดีใจไหมจะได้กลับบ้าน
ดีใจครับ
แล้วเนนมีอะไรไปฝากโยมพ่อกับโยมแม่หรือเปล่า
มีเงิน มีเงินและจะเอาของขวัญไปให้น้องด้วยครับ
สามเณรยังไม่เคยธุดงค์เนาะ
ครับ
สามเณรคิดว่าจะตัวเองจะทำได้ไหม
ได้ครับ
มันร้อนนะ น้ำฉันบางทีก็ไม่มีบางทีเราก็ต้องตักน้ำคลองมาต้ม ครั้งนี้เนนคิดว่าถ้าเนนทำได้บุญกุศลนี้เนนอยากจะมอบให้ใคร
ให้พ่อแม่อยากให้พ่อแม่ครับ
ให้พ่อแม่
อยากให้ทุกคน
ให้ทุกคนเลยเนาะ สู้ๆ
ไม่มี
ฉะนั้นเนนก็เลยจะคิดว่าไปครั้งนี้ก็จะตั้งใจทำเพื่อพ่อแม่ด้วย
แล้วก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยครับ
จะได้กลับบ้านแล้วดีใจครับ เอาของไปฝากโยมพ่อโยมแม่ด้วยครับ
มีอะไรบ้างที่เนนเอาไปฝาก
ของฝากจากอินเดียครับ ใบโพธิ์ที่ พระพุทธเจ้า ได้นั่งตรัสรู้ครับ
อยู่ที่นี่เนนเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่
สนุกครับ ความอดทนได้ฝึกความมีระเบียบครับ
อนุโมทนาสาธุขอให้เนนประสบความสำเร็จ สาธุ
แล้วก็สามเณรทุกรูปนะครับ ด้วยว่าวันนี้ เราจะได้เดินทาง สู่ดงยาง เพื่อรวม แห้งเสบียงของพวกเรารวมทั้ง ผลไม้ แล้วก็จะมีสิ่งที่ฉันระหว่างทางอาจารย์ก็จะเขียนเณรใหญ่เราก็บอกว่าพี่นีนเนี่ยเขาพี่นีนเณรเล็กกับน้องนีนหรืออะไรเงี้ยอย่าไปกระโชกโงกง่างหรือไปว่ากันไปด่ากันเณรจำไว้เลยนะเราอยู่ทุกพื้นที่นะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีเยอะนะ ใครที่อะไรที่ชอบทำตัวแปลกๆหลุดๆเนี่ยอย่างเมื่อวานไม่ใบมีดโกนบาดเอา อย่างเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวาเนี่ยเขาก็มองดูเราตลอดถ้าเราทำดีเด็กคนนั้นก็อยู่รอดปลอดภัยไม่ค่อยมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยเพราะธรรมดาของคนเกิดมาต้องมีกรรมแต่กรรมนั้นจะไม่หนักแต่คนที่ทำอะไรที่แปลกๆที่บอกได้ไม่ฟังกรรมก็จะหนัก
ว่ามีเจ้าเนี่ย ที่ดาวขึ้นรถ
สวยอยู่
ฝากพี่น้องชาวดอย
ให้พี่น้องชาวดอยกินด้วย
ลิ้นจี่ที่นู่นก็มีครับแต่ว่ามัน
เยอะเชียงใหม่เยอะ
มันเป็นพันพันใหญ่
ครับมันมันมันไม่เหมือนไอ้รสชาติมันไม่เหมือนลิ้นจี่
อันนี้อร่อย
มันพันใหญ่มันมันมันรสชาติมันไม่เข้มข้น มันพันจักรพรรดิใช่ไหม
ครับ ลูกมันจะใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
ใหญ่มาก กินเข้าไปมันจืด
ลิ้นจี่ภูเขาไฟ
เออลิ้นจี่ภูเขาไฟ
ที่นู่นก็มีเงาะป่าข้างในลูกมันจะเหลืองๆเปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวตาบอด
โมโห เกี่ยวตาบอดต้องหาพริกเกลือมาจิ้มนะ
มันเป็นผลไม้ทางเหนือเลยเปล่ะคะ
ครับเป็นเงาะป่าเห็นอาจารย์มหาท่านบอกว่าเป็นเงาะป่า
ถ้ามันถ้ามันถ้ามัน
กล้วยก็มีเม็ดนะ
ครับกล้วยป่า
กล้วยป่ามีเม็ด
ญาติโยม ที่มาร่วมบุญด้วยให้มีส่วนแห่งบุญนะครับ
สาธุค่ะ
ครับสาธุ
อืมเอางี้เลยเออ อันนี้อาจารย์จะเอา ตัวจะไปถวายอาจารย์จรัญคนของเดียว อาจารย์สัมมาโลโก พระคุณเจ้าไม่เป็นไรเอาลองแค่นี้ เอาอีกรอบนี้เดี๋ยวบอกต้องบีบแถวของมาบอก
พระอาจารย์ประมาณจักโมงจะเอารถมา
กายลุงเลย
จีวรอยู่ในบาท
จีวรเขาให้ถือเองจอย
จะเอาอะไร
จีวรเขาให้
ไม่มีหรอกอยู่ที่นี่ไม่มีหรอก
อะไร
ของกันไม่จริง มีจักรูปมาด้วยกันจ้ะ
ผมมาผู้เดียวครับ มันแต่เรามาส่ง
สิบหกนี่เท่าไหร่สองสี่หก
หนึ่งสิบสองครับ
แปดสิบสิบสองอ๋อสิบหกนี่สิบสองแต่ว่ายังมาพันเบิดอีกก็มีอยู่
ปูถาวร
ฮะ
ปูถาวร
ไปน้ำบ่เออ ถาวรสองถาวรเลยไหมบอกกันนี้ละ
แมนแมนอยู่บ่เพื่อว่าจะอยู่บ่ต้องถาวร
คุณแก้วกราบก่อนบาลีทีหลัง อืมมันไม่ได้ มันไม่มีจ้า ไปก็หวังเพื่อไปฝึกหัดตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนและที่ผ่านมาก็ผมทั้งหลายก็ได้ฝึกหัดกับพระอาจารย์ อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่ได้สลังพลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจบางทีรู้บ้างไม่รู้บ้างด้วยความเป็นผู้ใหม่ ด้วยความที่ยังเป็นเสกาบุคคลเกล้ากระผมทั้งหลายก็อยากจะขอกราบขอขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนื่องด้วย เป็นปีใหม่ไทยสงกรานต์ ด้วย ก็อยากจะกราบขอขมาพระอาจารย์และขอความเมตตาพระอาจารย์ให้โอวาทให้พรปีใหม่ไทยในวันนี้ด้วย ขอ สา
ใจในความภาคเพียรอดทน ในการที่สิเดินทางจากเมื่อวานเมื่อลง บ่เว้าหยังหลายดอก แต่ว่าเห็นแล้วก็ดีใจนำ เพราะว่าการเดินทางมันมี คุณค่ามันมีประโยชน์ มันได้ฝึกได้หัดได้ปฏิบัติเจ้าของ แต่ว่ามันก็ต้องมีความอดทน ต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ตั้งใจนำ เพราะว่าการเดินทางนี่มันก็มีความทุกข์ มีปัญหา มีอุปสรรค แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ มีคุณค่า เราก็ต้องมีความอดทน โดยเฉพาะเวลาเราไปนำกันนี่ สิมีนั่นมีนี่หลายอย่างหลายแนว เราก็ต้องอดทนกัน อดทนต่อหมู่ต่อคณะ อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากในการเดินทาง ถ้าเราอดทนได้ มันก็สิเฮ็ดให้เราอยู่นำกันได้ในระดับหนึ่ง อดทนแล้วก็ต้องเข้าใจกัน เข้าใจว่าเราก็มีความปรารถนาที่อยากสิเป็นคนดี อยากสิเป็นพระดี อยากสิให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ยังมีกิเลสอยู่ บางเทื่อมันก็มีผิดมีพลาด บางเทื่อมันก็อาจสิต้องให้อภัยกัน เพราะว่าคนเรามันก็มีผิดมีพลาดได้ บ่ว่าไผ แม้แต่เราก็คือกัน เวลาเราผิดพลาด เราก็อยากให้คนอื่นให้อภัย เวลาเราผิดพลาด เราก็อยากได้โอกาส หรือว่าอยากได้กำลังใจจากคนอื่น คนอื่นก็คือกัน เวลาเราผิดพลาด มีคนอื่นให้กำลังใจ เราก็ดีใจ คนอื่น เวลาเขาผิดพลาด เวลาเราให้กำลังใจเขา ให้โอกาสเขา เขาก็มีกำลังใจ จากบ่ดี ค่อยแก้ไขเปลี่ยนแปลงดีได้ ฉะนั้นเราไปนำกันเนี่ยมันหลายคน ถ้าตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย มันก็ต้องอดทนร่วมกัน มันก็ต้องเข้าใจกัน สุดท้ายคือตั้งใจ เราเฮ็ดหยังก็แล้วแต่มันต้องตั้งใจนะ บางคนอดทนอยู่ แต่ว่าอดทนแบบ ทนไปเรื่อยๆ ทนอยู่ อยู่ทน แต่ว่าบางเทื่อก็บ่ได้ตั้งใจ คือบวชได้ บวชอยู่ บวชได้จักปีแล้ว โอ้ย บวชได้สิบปีแล้ว โอ้ บวชได้ทน สวดมนต์ได้แล้วบ่ ยะถาบ่ทันได้จบอยู่ ยะถาผิดยะถาถูกอยู่ คือมันอยู่ทนอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ตั้งใจในการเรียนในการศึกษาในการปฏิบัติ เราไปธุดงค์ก็คือกัน แต่เราไปธุดงค์ใหญ่ก็ดี ธุดงค์น้อยก็ดี บางคนก็ไปนำหมู่จนสุดเลย แต่ถามว่าสิตั้งใจบ่ ก็บ่ค่อยตั้งใจปานใด ว่าแต่ได้ไปนำหมู่นะ ว่าแต่ได้ไปฮอดนำครูบาอาจารย์ ถามว่าได้หยังบ่ก็ได้ไป แต่ว่าสิได้ความเจริญก้าวหน้าในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติบ่ อันนี้ก็คือความบ่ตั้งใจ ความบ่ใส่ใจ ไปมามันก็เลยบ่สามารถได้ประโยชน์ได้คุณค่า ไปคือหมู่แต่ว่าได้บ่ทำ บ่ส่ำหมู่ไปคือเขาบ่ได้คือเขา ไปนำกันแต่ว่าบ่ได้นำกัน คนเรามันจั่งต่างกัน บางคนดีบางคนยังบ่ทันดีบางคนดีหลายบางคนดีน้อย อันนี้เราต้องพิจารณาเจ้าของเนี่ยคนอื่นสอนก็บ่เท่าเจ้าของสอนเจ้าของ ถ้าเราบ่อยากให้คนอื่นสอนเราต้องสอนเจ้าของให้มันได้ บ่อยากให้คนอื่นด่าต้องด่าเจ้าของ บ่อยากให้คนอื่นดูถูกต้องดูถูกเจ้าของ คันเราด่าเจ้าของเราสิบ่เครียด แต่ว่าคันคนอื่นด่าเนี่ยเราสิเครียดระหว่างคนอื่นด่ากับเจ้าของด่าเนี่ย เราสิให้ผู้อื่นด่าบ่หรือสิด่าเจ้าของก่อน ฉะนั้นเวลาเราเดินทางมันเป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกได้หัด ได้คุณค่าได้ประโยชน์ เป็นนักเลงก็เป็นนักเลงมันลูกพี่ตีกันหัวแตก ลูกพี่ตายก็ตายนำลูกพี่นะ อันนี้ก็คือกัน เราก็ต้องเคารพครูบาอาจารย์เคารพผู้นำ รู้ว่าเจ้าของนี่ เป็นผู้นำเราก็ต้องทำหน้าที่ในความเป็นผู้นำ มีความเมตตา ในการดูแลให้ความอบอุ่นให้กำลังใจ ให้อภัยให้โอกาส เราเป็นผู้ตามเราก็ต้องเชื่อฟัง ปฏิบัติ ตามกฎตามระเบียบ ตามหน้าที่ ในการเป็นอยู่ร่วมกันให้เกียรติให้ความเคารพ ต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้นำ มันก็จั่งสิไปนำกันได้ มันก็จั่งสิได้เป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าเราก็เคยฝึกเคยหัดมาแล้วก็เอามาใช้ การปฏิบัติผ่านมานี่ ทุกข์ปานใดลำบากปานใดคันเอาบ่มาใช้บ่เอามาใช้บ่เป็นประโยชน์ เราเคยผ่านการฝึกหัดมาหลายล่ะ เราก็เอาที่เราเคยฝึกเคยหัดนั่นล่ะมาใช้ ใช้ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าใช้ให้มันเจริญกว่าเก่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสิต้อง เอาประโยชน์กับการที่เราได้ฝึกหัดมา การก็เชื่อมั่นในความตั้งใจของเราอยู่ เชื่อในความอดทนเคยฝึกเคยหัดเคยอดทน แล้วเราก็เคยอยู่นำกันก็คือสิเข้าใจกัน รู้จักนิสัยใจคอ รู้จักแนวทางปฏิปทา ก็คือสิพอเข้าใจกัน แล้วก็คิดว่าเราคือสิตั้งใจ เพื่อบ่ให้มันเสียประโยชน์ ในการเดินทางบ่แม่นไปเล่นบ่แม่นไปสนุกสนาน บ่แม่นไปซื่อๆโดยที่บ่ได้ประโยชน์หยัง เราสิต้องตั้งใจ ฝากไว้สามข้อหนึ่ง ให้เราได้ อดทน แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ตั้งใจ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ในการเดินทางนะ อนุโมทนาครับ พระคุณเจ้าอาจารย์มหาชวลิต แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนี่แหละ เคยอยู่เคยฝึกเคยหัดนำกัน เพื่อว่าเราก็สร้างบุญมานำกันสร้างบารมีมานำกัน เราก็เอาบารมีเอาบุญเอาธรรมที่เราสร้างมานี่ล่ะเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมกัน ทางเณรน้อยนำอ่อนซ้อน ที่เว้าภาษาโลกเป็นตาฮักเว้ย เนาะ เป็นตาอ่อนซ้อน เป็นความหวังเป็นอนาคต ต่อไปก็ เขาสิอยู่ได้ส่ำใดก็ตัวนั้นมันเป็นเรื่อง อนาคตแต่ว่าตอนที่เขาอยู่นี่ ถือว่าเขาได้สร้าง บุญให้กับตนเอง ได้สร้างศรัทธาเกิดขึ้นกับญาติโยม ญาติโยมเห็นเณรน้อยก็อ่อนซ้อนแล้วได้ อนาคตเขาอยู่ได้ก็สิได้เป็นกำลังเป็นธรรมทายาทเป็นศาสนทายาทให้กับพระศาสนา อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ ครับ พระคุณเจ้ากับสามเณรอนุโมทนากับญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์ ขอบุญกุศลคุณงามความดี ที่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติมาจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม ให้เฮาเกิดความอดทน เกิดความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ให้มีความตั้งใจ ในการเดินทางในการปฏิบัติ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาหรือว่าความทุกข์ยากลำบาก ขอให้เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ ถือว่าเป็นเครื่องฝึกฝนเฮา เป็นเครื่องพัฒนาเฮา อย่าให้ความทุกข์มันทุกข์ซื่อๆอย่าให้ความลำบากมันลำบากซื่อๆ ให้มันเป็นความทุกข์ที่มีคุณค่า ให้มันเป็นความลำบากที่สินำพา ให้เราสามารถได้ประโยชน์ ในการบวชในการปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ นักรับพรครับ เดี๋ยวอาจารย์กับคณะสงฆ์นี่ล่ะร่วมทำบุญนำ ค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง หนึ่งหมื่น บาทเป็นเบื้องต้นก่อน ถ้ามีความจำเป็นหยังในระหว่างการเดินทางก็จังบอกจังแจ้งได้ นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเต ภาวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
มีพระอาจารย์ให้พรขน่อยการนำตัวพระถวายบุญถวายพรพระอาจารย์ สุขภาพแข็งแรงมีสุขหอมห่มหอมไส้ เป็นที่พึ่งของจิตใจ และพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตลอดกาลนาน ขออนุญาตพยายามสุดท้ายถ่ายรูปนะครับ พิมพ์มาก่อนก็ได้อะ เอาเงินพอประมาณได้เลยนี่ ไอ้นี่อยู่บ้านน้ำกันกันหน่อยสองลูกคนคนหนึ่งหน่อยคนหนึ่งใหญ่ อันนี้มันตัดที่ชิ้นหน้าต่าง
โทษนะ
สาธุครับ
สวัสดีครับท่าน อันนี้บ้านโซโน่นะมาจากเมหาด
แต่แต่ตัวทับไปนี่มันบ่แม่น
ลูกครึ่งบุรีรัมย์ กำ
มันมา ไป
เน้น
ลงภาพครับผม
สมรงภาพ
ครับผม
บ้านใดยัง
คิดถึงคิดถึงคิดถึงหลวงพ่อพระครูเลย
ครับ
ขอบคุณครับ